สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พ่อลุงแม่ป้า อาวอา น้อง อีแม่ พบพ้อกันอีกแล้วกับสาวบัวเนาะ มื้อนี้สาวบัวสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งบ่าวใบเพิ่นเฮ็ดโต๊ะเนาะพี่น้อง นี่เนาะ เป็นโต๊ะที่เฮาใช้ในการปลูกผักเนาะพี่น้อง แต่ว่าสาวบัวขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะ ที่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งขั้นตอนการเฮ็ด เพราะว่ามันหลายขั้นตอนเนาะพี่น้อง และสาวบัวก็บ่ฮู้ว่าสิถ่ายแบบใด ก็เลยถ่ายมาให้เบิ่งตอนที่มันสำเร็จรูปแล้วเนาะพี่น้อง นี่เนาะ อันนี้บ่าวใบเพิ่นกำลัง เขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะ บ่าวใบ เขาเอิ้นว่าอิหยัง พ่นสีปิดหม่อง
กันสนิม
พ่นสีกันสนิมหม่องที่เฮาเชื่อมหั่นพี่น้องเนาะ นี่ อันนี้คือเป็นโต๊ะที่เฮาใช้ในการปลูกผักหั่นแหละพี่น้องเนาะ อันนี้คือเป็นผลงานของบ่าวใบเนาะ บ่าวใบเพิ่นเฮ็ดเองเนาะ ก็เป็นโครงเหล็กทั้งเบิดเลยเนาะ เพื่อความแน่นหนาถาวรเนาะพี่น้อง เฮ็ดมาหลายมื้อเลยแหละพี่น้อง แต่ว่าสาวบัวบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง จั่งใดก็ขอโทษขออภัยเนาะ บ่ได้ถ่ายขั้นตอนในการเฮ็ดพี่น้อง สาวบัวนั่นบ่ฮู้ว่าสิถ่ายจั่งใดเนาะ ก็เลยนี่แหละมาถ่ายให้เบิ่งตอนที่สำเร็จรูปแล้วเนาะพี่น้อง ถามว่าเฮ็ดยากบ่ มันก็บ่ถึงขั้นว่ายาก แล้วก็บ่ถึงขั้นว่าง่ายเนาะ ขึ้นอยู่กับผู้สิเป็นหั้นนะพี่น้อง คืออย่างที่สาวบัวเคยเว้าเนาะ บ่าวใบเป็นคนจิลิกจอกหลอกพี่น้อง เป็นซุอย่างเนาะ เฮ็ดเป็นทุกอย่าง ก็สิเป็นคนมักเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แหละพี่น้องเนาะ เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็คือเว้าแหละ นั่นเสียเหลือแต่นี่แหละพี่น้อง นี่เนาะ ตอนนี้ก็กำลังเก็บรายละเอียดเนาะ เก็บรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ พี่น้อง นี่เนาะ ผลงานของบ่าวใบ ก็ถือว่าใช้ได้พี่น้องเนาะ ก็ถือว่าพอใช้ได้ละส่ำนี้เนาะ เพราะว่าบ่าวใบลาวก็บ่แม่นช่างมืออาชีพดอก เป็นมือสมัครเล่นพี่น้อง เป็นมือสมัครเล่นเนาะ แต่ว่าเป็นคนที่มักอยากเฮ็ดแนวนี้พี่น้อง มักของแนวนี้เนาะ ก็เลยนั่นแหละ คอยพัฒนาฝีมือเอาจากประสบการณ์นี่แหละพี่น้อง เฮ็ดนั่นเล็กๆ น้อยๆ ไป เฮาก็จำเอาเป็นบทเรียนเนาะ ขึ้นอยู่กับความมักพี่น้อง คันอันใดที่เฮามักเฮ็ดได้หมดพี่น้อง ยกเว้นแต่อันที่เฮาบ่มัก อันที่เฮาบ่อยากเฮ็ดเนาะ เป็นเฮาก็ว่าบ่เป็นนั่นล่ะพี่น้องเนาะ ก็เลยอยากมาอวดผลงานเนาะพี่น้อง อยากมาอวดผลงานของบ่าวใบเนาะ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนี่ละ ถึงแม้นว่าเฮาบ่แม่นช่างพี่น้องเนาะ เฮาก็พอเฮ็ดได้เนาะ พอเฮ็ดได้ พอได้แก้ไขพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือเฮ็ดใช้ในฟาร์มเฮาเองเนาะ เพราะว่ามันมีโต๊ะที่มันชำรุดเนาะพี่น้อง เวลาเฮาใช้งานไปโดนๆ พวกเหล็กพวกหยังมันก็สิเป็นสนิมพี่น้องเนาะ แล้วมันก็สิผุพังไป เฮาก็ทยอยเฮ็ดใหม่ไปเรื่อยๆ พี่น้อง อันใดมันเพมันพัง เฮาก็เฮ็ดอันใหม่ขึ้นมาทดแทนเนาะ อันนี้ถือว่าเป็นเหล็กอย่างดีเลยเด้นี่ เพิ่นว่าเหล็กอีหยังก็เหล็กกัลวาไนซ์บ่ เหล็กอย่างดีเลยเนาะ สาวบัวก็บ่ได้เฮ็ดหยังนำเพิ่นดอก มีแต่ซอยจับพี่น้อง ซอยเป็นลูกมือเพิ่นเนาะ จับนั่นจับนี่ให้เพิ่นนั่นล่ะ ซอยเล็กๆ น้อยๆ เนาะ บ่าวใบเพิ่นก็เป็นคนจัดการทุกอย่างนั่นล่ะ สาวบัวก็ได้แต่นั่งยิ้มแห้งๆ ให้กำลังใจข้างๆ เนาะ นี่ล่ะ ก็มาถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะ ให้ได้เห็นว่าผลงานเนาะ ผลงานของบ่าวใบพี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่ามันสิผ่านบ่สำหรับผู้อื่นเนาะ แต่ว่าสำหรับสาวบัวก็ว่าโอเคแหละพี่น้อง มันก็ใช้ได้แหละส่ำนี้เนาะ ถือว่ามีความแน่นหนาถาวรละเนาะ สวยงาม สวยงามพี่น้อง เป็นโครงเหล็กเนาะพี่น้อง นี่แหละเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็บ่มีหยังหลายดอก มาถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะ ผลงานของบ่าวใบเนาะพี่น้อง ยามมันเลิกงานมาเนาะ เฮ็ดเล็กๆ น้อยๆ พี่น้องเนาะ พอได้ค่าข้าวต้มขนมพี่น้อง พอได้ค่าข้าวต้มขนมให้ลูกก็เอาเนาะ เฮาก็ได้หน่อยก็เอาหน่อยเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าอีหยังเกาะ เพิ่นว่า บ่มีเงินหน่อยบ่คอยวาสนาพี่น้องเนาะ เก็บห้าเก็บ 10 นี่ล่ะพี่น้องเนาะ หลังเลิกงานมาก็พากันมาเฮ็ดเล็กๆ น้อยๆ พี่น้อง ถ้ามีงานให้เฮ็ดเนาะ มีงานให้เฮ็ดดีกว่าบ่มีงานให้เฮ็ดพี่น้อง เฮ็ดเล็กๆ น้อยๆ ก็ถือว่าเป็นเงินเนาะ นั่นล่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้อง สาวบัวก็สิได้ขอตัวอำลาพาจากพี่น้องไปก่อนเนาะ เดี๋ยวจั่งมาพบมาพ้อกันในมื้อต่อๆ ไปเนาะ จั่งใดสาวบัวก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้สาวบัวกับบ่าวใบตลอดมาเนาะ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่า ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกแรงสนับสนุนเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อน สบายดี